สรงน้ำพระพุทธรูป ด้วยอานิสงส์จากการสรงน้ำ
อืม มาฮะทุกท่านเราก็มาต่อในในเกม อี พี ที่ แปดสิบ แล้วนะครับนะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเด้อ ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดี เล่นเคสแล้วกัน แมวเคสนาชอบเล่นเนาะ ผมก็รีวิวซีซั่นหมดแล้วนะจ๊ะ ไม่ลืมนะ ผมคงจะไม่ลืมนะ นั่นไง ไปไหนละ หลบมาก่อน วาย กระตุกกระตุก โดดได้ปะ ไปโดดทำไมลูก เอ้า อะไรวะเนี่ย โยนระเบิดคนอื่นคนเอง โอ้ เล่นกันเป็นไหมเนี่ย ครับ เอ้า ครับตรงนี้โดนถูกจุด เรียบร้อย วันนี้เล่นเกมเดียวพอนะ เอาเฮ้ย เกือบแล้วเกือบผิดเกือบเป็นกล้วยปิ้งไปแล้ว
A mouse has been rescued.
มาดิ ตูมนัดเดียว กลายเป็นระเบิดโกโก้คัน โดดช้าตียากหน่อยเนี่ย ตรงนี้เอาตรงไหนดีวะเอาตรงนี้แล้วกัน เออเอาโอนเฉย ภาพมันไวจัดอะ เนี่ยตรงเนี้ย work มากเนี่ยกระโดดชาร์จตี ตูมไป นะผมมียาโล่อยู่ มันก็ทำอะไรผมไม่ได้ละ ถ้าถ้ามันไม่ช่วยนั้นมันก็ตายเหมือนกัน ไม่ใช่มันก็แพ้เลยมันต้องเก็บสี่ นี่ไงเอาดิ ฮะมีแค่มีแค่นี้เหรอจรวด เออมีแค่นี้ว่ะ มาดิ โอเคหาตัวบอทก่อนนะ ไม่เป็นไร นี่ไงชาร์จอย่างสวยอ่ะมาดิ
A mouse has been eliminated.
ผมว่าเกมเดียวมันจบไวไปเนาะมาเดี๋ยวแถมให้อีกสักตาแล้วกันนะ เพราะว่าผมหายไปนานเนาะ มาเดี๋ยวต่ออีกสักเกมแล้วกันนะคนดู มาฮะมาอยู่ในเกมที่สองแล้วนะครับผม อื้อ นี่ไงครับ อุ้ยตกตก เฮ้ยใครโยนระเบิดวะ โดนป่ะไม่รู้ โอ้ยยิง กระตุกเล็กน้อยอืม ไม่โดนเรียบร้อย ผมวางกับดักไว้ตรงนั้นมันจะช่วยยากนิดนึง โอ้โห โดนไหม โดนนั่นไงระยะไกล
A mouse has been eliminated.
มีตัวหลุดไหมไม่มีตัวหลุดอุ้ย
A mouse has been rescued.
มาช่วยละ โอ้ยตีพลาด
A mouse has been eliminated.
นี่ นี่เอาไปก่อนแล้วกันมึงอะ โอ้ยตกตกอีก
A mouse has been rescued.
นี่โดนเจอเอาโดนสองตัว ก็ผมจะชาร์จแกะกระโดดตีนั่นหน่อย แต่ผมพลาดเองนะ เนี่ยผมจะทำเงี้ย เอ้ยกระตุกกระตุก กระตุกเล็กน้อย
A mouse has been rescued.
บางครั้งเน็ตก็มีปัญหา
A mouse has been rescued.
โดนสองตัวเรียบร้อย ชาร์จกระโดดอย่างเท่เลย
A mouse has been eliminated.
เรียบร้อยไปเล่น ก็มีประมาณแค่นี้แหละ
A mouse has been eliminated.
จบอย่างเร็วอ่ะ สำหรับเล่นเป็นแมวเคสสองเกม โอเค มีเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ